สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับสวนทุเรียนนะคะ เชิญทางนี้เลยนะคะทุกท่าน ที่ดินห่างจากสวนทุเรียนภูแลนช้างเพียงแค่ 300 เมตรนะคะ ที่สำคัญค่ะโซนนี้นะคะน้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน ที่ดิน 13 ไร่ 3 งาน 55 ตารางวา ใกล้เขื่อนลำปาว เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัย ทำสวนผลไม้ หรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ เจ้าของขายเองด้วยนะคะ แปลงนี้ มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ ตัวบ้านมี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีแอร์ 1 เครื่องนะคะ อยู่ที่บ้านแดง ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สาธารณูปโภคครบนะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำบาดาลค่ะ และน้ำสูบจากเขื่อนชลประทานด้วยนะคะ เดินระบบท่อน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมาะสำหรับการทำสวนทำเกษตรอย่างยิ่งเลยนะคะ ห่างจากถนนไปเขื่อนลำปาว 1.5 กิโลเมตร ห่างจากตลาดสด 10 กิโลเมตร ห่างจากคลองชลประทาน 350 เมตรนะคะ ปัจจุบันค่ะที่ตรงนี้นะคะ ได้มีผู้เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ แปลงนี้เลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ เหมายกแปลงได้ทั้งบ้านและที่ดิน 13 ไร่ 3 งาน 55 ตารางวา ราคา 2,800,000 บาทค่ะ เอกสารสิทธิ์ นส3กครุฑเขียว สามารถซื้อขายโอนจำนองได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถคลิกดูพิกัดใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนัดชมแปลงจริง สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ